แม้ มิได้ เป็นศูนย์แสงอันแรงกล้า ส่องนภาให้สกราว พราวสดใส ขอเป็นเพียงแค่แสงแห่งแรงใจ ส่องทำให้มวลชน บนแผ่นดิน ขอยืนหยัดกัดฟันขยันกล้า เผชิญหน้ากับเพศภัยในทุกถิ่น ประกาศธรรมองค์สัมมาเป็นอาจิน แม้ชีพสิ้น ยอมพลีร่างเพื่อสังคม เมื่อเมื่อมอง สุริยาคราใกล้ค่ำ ยามเย็นย่ำอัสดงลงเหลี่ยมเขา ค่อยๆเคลื่อนเรือนหายกระจายเงา สีทองเทาทาบทาขอบฟ้าแดง เห็นตะวันจะลับฟ้าพาให้คิดถึงชีวิตอายุไขใกล้สิ้นแสง ชีวิตเอ่ยเคยเลื่อนลอยเริ่มถอยแรง การแสดงบทชีวิต ใกล้ปิดลง เมื่อที่ลับหายจากปลายฟ้า แล้วโลกาก็มืดมิดทุกทิศที่ เมื่อชีวิตสิ้นสุดหยุดชีวี ก็เหลือเพียงชั่วดีให้โลกดู หนึ่งสมองสองมือต้องไขว่คว้า มีปัญหาขึ้นมาต้องแก้ไข เหนื่อยและท้อขอพักหน่อยไม่เป็นไร ให้มีแรงลุกขึ้นใหม่ได้อีกครา คนเราก็เป็นแบบนี้ด้วยกันทั้งนั้น มีสุขสันต์โศกเศร้าเท่ากันหนา ความสำเร็จแต่ละครั้งกว่าจะได้มา ต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตาเกือบทุกคน ขอเป็นแรงใจให้โยมสู้ ให้โยมรู้ว่าโยมยังมีหวัง ขอส่งแรงใจให้โยมมีพลัง ไปยังฝั่งฝันที่โยมวาดหวังและตั้งใจ ร้องให้เถอะนะหัวใจอยากร้องไห้ อยากเก็บไว้ให้มันอัดอั้น ความโศกเศร้าจะได้หายสลายพัน หากสิ่งนั้นทำให้เราสบายใจ มีปัญหาขึ้นมาอย่าท้อแท้ อย่าอ่อนแออย่าท้อแท้อย่าหวั่นไหว จงรู้จักฝึกหัดบังคับใจ เป็นเหตุให้ชีวิตนี้มีสุขเอ่ย ที่นี่มีดอกไม้สวยสดใสบนพื้นหญ้า ที่นี่มีแววตาไร้มายาพาสับสน ที่นี่มีความรักอบอุ่นนักยามมืดมน ที่นี่ไม่อับจนเพราะมากล้นคนเข้าใจ ที่นี่มีแสงธรรมส่องนำทางชีวิตให้ ที่นี่ไม่ไร้น้ำใจหล่อเลี้ยงไว้ให้ทุกคน หลายคนที่ผิดหวัง หลายคนที่ยังมีปัญหา หลายคนยังมีคราบน้ำตา หลายคนอยากฆ่าตัวตาย ที่นี่ยังมีหวัง ที่นี่มีพลังอันยิ่งใหญ่ ที่นี่มีน้ำใจชุบชีวิตใหม่ ให้ทุกคน มาเถิดหนาอย่าแช่เชือนเลยท่านที่รัก อย่าตระหนักอย่ากังวลอย่าหวั่นไหว เพราะที่นี่เป็นแสงแห่งแรงใจ มารับไปเถิดหนาอย่ารีรอ แสงระวีงามระยับจับขอบฟ้า สร้างศรัทธาใส่ตนไม่ย่นย่อ ทางข้างหน้ามีสีสันอันละออ จะขอเดินร่วมทางไม่ห่างไกล ยิ้มเถอะนะหัวใจอย่าได้บึ้ง ยิ้มให้ซึ้งตึงใจไปหน้าหวาน ยิ้มไปเถิดยิ้มสู้หมู่ภัยพาน ยิ้มชื่นบานซึ้งจิตชวนติดใจ ยิ้มปลอบใจตัวเองให้เก่งกล้า ทุกโศกมายิ้มนิดคิดแก้ไข น้องกับพี่เห็นกันมันยิ้มไว้ คนทั่วไป ยิ้มให้กันนั่นแหละดี เมื่อเมฆหม่นฟ้ามองโลกร้องไห้ ดูงามงดสดใสอีกในหนึ่ง มีความทุกข์เพียงใดให้คำหนึ่ง เดี๋ยวความสุขหวานซึ้งจะตามมา นี่แหละนะการเดินทางของชีวิต ต่างปากกัดตีนถีบเร่งรีบหา เดินเข้าไปย่างเข้าแลแก่ชรา อีกไม่ช้าคงต้องดับ กันทุกคน นมัตถุ รัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงบังเกิดมีแด่พระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธผู้สูงล้ำ คุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐรวมก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัย ให้เราท่านทั้งหลายได้กราบไหว้จนถึงทุกวันนี้ กราบถวายความเคารพคณะสงฆ์พระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญงอกงาม ไพบูลย์ในศีลในธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ จงบังเกิดมีแด่บรรดาญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมด้วยกัน ทุกคนทุกท่าน ต้อนรับเราท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการ ธรรมะก่อนนอน กระผมหรือว่าอาตมาภาพพระครูสมุห์ประเสริฐ เสฏฐปุตโต จากที่พักสงฆ์ธรรมวงศ์ บ้านสำโรง ตำบลแคน อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ เดินทางมาพบปะพูดคุยให้สาระธรรมะแง่คิดเตือนใจ ในค่ำคืนนี้เดินทางมาพบปะพูดคุยให้สาระธรรมะแง่คิดเตือนใจ กับบรรดาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย ซึ่งตรงกับค่ำคืนของวันอาทิตย์ ที่ 8 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2565 เอาละท่านผู้ชมท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในค่ำคืนนี้ อาตมาภาพก็จะได้หยิบยกนำเอาธรรมะมาต้อนนำเอาคำสอนมากล่าวให้กับบรรดา เราท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังกัน สาระธรรมะที่จะนำมาพูดในค่ำคืนนี้จะพูดเกี่ยวกับวิธีดับทุกข์นะโยมนะ คนทุกคนนี่ เกลียดทุกข์ แล้วก็ต้องการความสุขด้วยกันทั้งนั้น แต่จะทำยังไงนะเราจะมีความสุข ท่านทั้งหลาย เราจะปฏิเสธไม่ได้ที่เราพยายามทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตนอนดึกตื่นเช้า นะเยื้อแย่งแข่งขันแสวงหาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเพื่อที่จะมาบำรุงบำเรอตัวเองเพื่อที่จะให้ตัวเองมีความสุข นะฮะเพื่อที่จะหนีไกลจากความทุกข์ แต่สุขทุกข์มันก็เป็นของคู่กันมันเป็นโลกธรรมเราเกิดมาแล้วล้วนแต่ตกอยู่ภายใต้ของโลกธรรมคือโลกมันกระทำเรา มีสุขมีทุกข์มีนินทามีสรรเสริญมีได้ลาภเสื่อมลาภมีได้ยศเสื่อมยศ ไม่มีใครที่จะ ได้ ตลอดไปหรอกโยม นะอาตมาภาพถึงบอกว่า หนึ่งสมองสองมือต้องไขว่คว้า มีปัญหาขึ้นมาต้องแก้ไข เหนื่อยและท้อขอพักหน่อยไม่เป็นไร ให้มีแรงลุกขึ้นใหม่ได้อีกครา คนเราก็เป็นแบบนี้ด้วยกันทั้งนั้น มีสุขสันต์โศกเศร้าเท่ากันหนา ความสำเร็จแต่ละครั้งกว่าจะได้มา ต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตาเกือบทุกคนนะโยมนะ ขอเป็นแรงใจให้โยมสู้เด้อให้โยมรู้ว่าโยมยังมีหวัง ขอส่งแรงใจให้โยมมีพลัง ไปยังฝั่งฝันที่โยมวาดหวังและตั้งใจ ร้องให้แต่นะหัวใจอยากร้องไห้ อยากเก็บไว้ให้มันอัดอั้น ความโศกเศร้าจะได้หายสลายพัน หากสิ่งนั้นทำให้เราสบายใจ มีปัญหาขึ้นมาอย่าท้อแท้ อย่าอ่อนแออย่าท้อแท้อย่าหวั่นไหว จงรู้จักฝึกหัดบังคับใจ เป็นเหตุให้ชีวิตนี้มีสุขเอ่ย โยมวิธีดับทุกข์ จงประพฤติศีลห้าให้สมบูรณ์ ด้วยการไม่ฆ่าสัตว์ทุกชนิด ไม่ขโมยสิ่งของใครๆไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่โกหกหลอกลวงใคร และไม่ดื่มหรือเสพสิ่งเสพติดมึนเมา แบ่งเวลาในแต่ละวันให้พอเหมาะพอดีแก่สภาพชีวิตของตนเอง มีเวลาทำงานเพียงพอ มีเวลาพักผ่อนเพลิดเพลินในครอบครัวตามสมควร สำหรับผู้ที่เป็นฆราวาสและมีเวลาฝึกสมาธิเพื่อทำจิตให้สงบ ก็ควรที่จะทำ ในการฝึกสมาธินั้นให้นั่งอยู่อย่างสงบสำรวม อย่าเคลื่อนไหวอวัยวะมือเท้าจะนั่งกับพื้นเอาขาทับขาข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ หรือจะนั่งพับเพียบก็ได้หรือจะนั่งบนเก้าอี้ตามสบายก็ได้ไม่มีปัญหา วิธีการฝึกสมาธินั้นขอให้เข้าใจว่า เราจะทำจิตให้สงบ ปราศจากความคิดนึกปรุงแต่งในเรื่องภายนอก ทุกอย่างชั่วระยะเวลาที่ทำสมาธินั้น เราจะไม่ปรารถนาที่จะพบเห็นรูปเสียง กลิ่นรส สวรรค์นรกหรือเทวดาพระอินทร์พระพรหมที่ไหน เพราะสมาธิที่แท้จริงย่อมจะไม่มีสิ่งเหล่านี้อยู่ในจิตใจ สมาธิแท้ จะมีแต่จิตที่สะอาดบริสุทธิ์และสงบเย็นเท่านั้น พอเริ่มทำสมาธิโดยปกติแล้วให้หลับตา พอสบาย สำรวมจิต เข้านับที่ลมหายใจ ทั้งหายใจเข้าและหายใจออก โดยอาจจะนับอย่างนี้ว่าหายใจเข้านับหนึ่ง หายใจออกนับสอง อย่างนี้ไปเรื่อย ทีแรก นับช้าๆเพื่อให้สติต่อเนื่องอยู่กับการนับนั้น แต่ต่อไปพอจิตสงบเข้าที่แล้วนี่มันก็จะหยุดนับของมันเอง หรือบางทีอาจจะกำหนดพุทโธก็ได้ หายใจเข้ากำหนดว่าพุท หายใจออกกำหนดว่าโธ อย่างนี้ก็ได้ไม่ขัดแย้งกันเลย เพราะการนับอย่างนี้โยมมันเป็นเพียงอุบาย ที่จะทำให้จิตหยุดนึกคิดปรุงแต่งเท่านั้น แต่ในการฝึกสมาธิแรกๆนั้นโยม เราจะยังนับหรือกำหนด ไม่ได้อย่างสม่ำเสมอ หรืออย่างตลอดรอดฝั่ง เพราะมันมัก จะมีความคิดต่างๆแทรกเข้ามาในจิต ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ช่างมัน ให้เข้าใจว่าฝึกแรกๆมันก็เป็นอย่างนี้เอง แต่ให้เราตั้งนาฬิกาเอาไว้ตามเวลาที่พอใจว่าจะทำสมาธินานแค่ไหน เริ่มแรก อาจจะทำสัก15 นาทีอย่างนี้ก็ได้ และให้เฝ้านับหรือกำหนดอยู่จนครบเวลาที่ตั้งไว้ จิตมันจะมีความคิดมากหรือน้อยก็ช่างมัน ให้พยายามกำหนดนับตามวิธีการที่พระอาจารย์กล่าวมาแล้วจนครบเวลา ไม่นานนักโยม จิตมันก็จะหยุดคิดแล้วก็สงบได้เองของมัน การฝึกสมาธินี้โยม ได้พยายามให้โยมพยายามทำทุกๆวัน นะวันละ 2-3 ครั้ง แรกๆให้ทำครั้งละ15 นาที แล้วค่อยเพิ่มมากขึ้น จนถึงครั้งละ1 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นตามที่เราปรารถนา ครั้นกำหนดจิตด้วยการนับอย่างนั้นจนมีประสบการณ์พอสมควรแล้ว เราก็จะรู้สึกว่าจิตนั้นสะอาดสงบเย็นผ่องใสไม่หงุดหงิดไม่หลับไหล ไม่วิตกกังวลกับสิ่งใด นี่แหละโยมคือสัญลักษณ์ที่แสดงว่าสมาธิกำลังเกิดขึ้นในจิต เมื่อจิตสงบเย็นไม่หงุดหงิดเช่นนั้นแล้วโยมอย่าหยุดนิ่งเฉยเสีย ให้เราเริ่มน้อมจิตเพื่อที่จะพิจารณาเรื่องราวต่างๆต่อไป ถ้ามีปัญหาชีวิตหรือปัญหาใดๆ ที่กำลังทำให้เราเป็นทุกข์กัดกลุ่มอยู่ ก็จงน้อมจิตเข้าไปนึกพิจารณาปัญหาด้วยความสุขุม รอบคอบ ด้วยความมีสติ โยม จงยกเอาปัญหานั้นขึ้นมาพิจารณาว่า ปัญหานี้มันมาจากไหน มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะอะไรเราจึงหนักใจกับมัน ทำอย่างไรที่เราจะสามารถแก้ไขมันได้ ทำอย่างไรเราจึงจะเบาใจและไม่ทุกข์ กับมัน การพิจารณาอยู่ด้วยจิตอันสงบอย่างนี้ การถามหาเหตุผลกับตนเองอย่างนี้ จิตของเรามันจะค่อยค่อยรู้เห็น และเกิดความคิดนึก คิดนึก รู้สึกอันฉลาดขึ้นมาโดยธรรมชาติของมัน จิตจะสามารถเข้าใจต้นสายปลายเหตุของปัญหาต่างๆได้อย่างชัดเจนและถูกต้อง ฉะนั้นนักปฏิบัติจึงต้องพยายามพิจารณาปัญหาต่างๆอย่างนี้เรื่อยไปหลังจากที่จิตสงบแล้ว ในกรณีที่ยังไม่มีปัญหาความทุกข์เกิดขึ้น หลังจากที่ทำจิตให้สงบเป็นสมาธิแล้ว จงพยายามคิดหาหัวข้อธรรมะข้อใดข้อหนึ่งมาพิจารณา เช่น ยกเอาชีวิตของตัวเองมาพิจารณาว่า มันมีความมั่นคงจีรังยั่งยืนอะไรเพียงไหน เราจะได้อะไรจากชีวิต คือร่างกายและจิตใจนี้ เราจะอยู่ไปในโลกนี้นานเท่าไหร่ เมื่อเราตอบ เรา จะได้อะไร ให้พยายามถามตัวเองเช่นนี้อยู่เสมอ หรือเราอาจจะน้อมจิตไปสำรวจการกระทำ ของตนเองเท่าที่ผ่านมา พิจารณาดูว่า เราได้ทำประโยชน์อะไรให้แก่ส่วนรวมหรือไม่ หรือเราเนี่ยได้ทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง และตั้งใจว่า ต่อไปนี้เราจะไม่ทำสิ่งผิด จะไม่พูดสิ่งที่ไม่ดี ที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนและไม่สบายใจ เราจะพูดจะทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ เกื้อกูลแก่โลกนี้ ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อความสะอาดบริสุทธิ์ของชีวิตของเราเอง โยม จงเข้าใจว่า เป้าหมายที่ถูกต้องของการฝึกสมาธินั้น คือเราจะฝึกสมาธิเพื่อ ให้จิตสงบจากอารมณ์ ภายนอกชั่วระยะเวลาหนึ่ง เมื่อจิตสงบเป็นสมาธิแล้ว จิตนั้นจะมีกำลังและมั่นคง สภาวะจิตเช่นนั้นเอง มีความพร้อมในการที่จะรู้ จะเข้าใจปัญหาต่างๆ หรือสิ่งต่างๆ ที่แวดล้อมตัวเราอยู่ ได้อย่างถูกต้องตามเป็นจริง สรุปว่า เราจะฝึกสมาธิเพื่อจะเรียกกำลังจิตจากสมาธินั้น ไปพัฒนาความนึกคิด หรือความรู้สึกของเราให้ถูกต้อง ซึ่งความรู้สึกนึกคิดที่ถูกต้องนั้นแท้ที่จริงก็คือปัญญานั่นเอง โยม จงจำไว้ว่า ปัญหาอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราก็คือความทุกข์ ความกัดกุ้มใจ และความทุกข์นั้นก็จะไม่หมดไปได้เพราะการไหว้วอนบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแต่มันจะหมดไปจากใจของเราได้ ถ้าเรามีปัญญา รู้เท่าทันตามความเป็นจริง ในสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์นั้น ดังนั้น การฝึกสมาธิทุกครั้ง เราจึงต้องกำหนดจิตให้สงบเสียก่อน จากนั้น จึงเอาจิตที่สงบนั้นมาพิจารณาทบทวนปัญหาที่ทำให้เป็นทุกข์ เราจะต้องรู้ความจริงด้วยว่าปัญหาหลายๆอย่าง เราไม่สามารถจะแก้ไขมันได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ตามสภาวะแวดล้อมของมัน แต่หน้าที่ของเราคือ เราจะต้องพยายามหาวิธีกำกับมันให้ดีที่สุด โดยคิดว่าเราทำได้ดีที่สุดเพียงเท่านี้ ผลจะเกิดขึ้นอย่างไรก็ช่างมัน ปัญหามันจะหมดไปหรือไม่ก็ช่าง เราทำหน้าที่ของเราได้ดีที่สุดแล้ว เราก็ถูกต้องแล้ว เรื่องจะดีจะร้าย ได้เสียมัน ก็ไม่ใช่เรื่องของเรา เราจะต้องเปิดใจให้กว้าง ให้ยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตามเหตุปัจจัยของมัน เช่นเรื่องที่ไม่ดีไม่น่าปรารถนา มันก็อาจจะเกิดขึ้นกับ เราได้ตามเหตุปัจจัยของมัน เพราะทุกสิ่งเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอนอะไร บางทีมันก็ดี บางทีก็ไม่ดี มันเป็นอยู่อย่างนี้เอง เรื่องไม่ดีที่ไม่น่าปรารถนานั้นแท้จริงแล้ว มันก็เป็นสิ่งที่อยู่คู่โลกนี้มานานแล้ว ทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้นี่ ล้วนแต่ จะต้องประสบกับมันทั้งนั้น แม้ว่าอาจจะมีลักษณะแตกต่าง กันบ้างก็ตาม เรื่องไม่ดีไม่น่าปรารถนานั้น ไม่ใช่เกิดจากอำนาจของเทวดาฟ้าดินที่ไหนเลย มันเป็นธรรมดาที่มีอยู่ในโลกนี้เอง จงรู้จักธรรมะข้อที่ว่าอนิจจตา ซึ่งแปลว่าความไม่เที่ยง สิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งทั้งหลายในโลกนี้ ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยงทั้งนั้น ความเปลี่ยนแปลงจากดีไปเป็นเลว เปลี่ยนจากความสมหวังไปเป็นความผิดหวังเป็นต้น ก็ล้วนแต่เป็นเพราะความไม่เที่ยงของมันนั่นเอง ดังนั้น จงอย่าเป็นทุกข์ เศร้าโศกไปกับเรื่องดีร้าย ได้เสียที่เกิดขึ้นกับตัวเอง แต่จงรู้จักมันว่ามันเป็นอย่างนี้เอง มันไม่เที่ยงแท้ แน่นอนสักสิ่งเดียว ถ้าเรารู้อย่างนี้ด้วยความสงบของสมาธิ จิตของเราก็จะไม่ทุกข์เลย จงรู้จักธรรมะข้อที่ว่าทุกขตา ซึ่งแปลว่าความเป็นทุกข์ จงจำไว้ว่าชีวิตของคนเรานั้นล้วนแล้วแต่มีความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น ลักษณะความทุกข์นั้นได้แก่ความเกิดความแก่ความตาย ความเศร้าโศกความอาลัยอาวรณ์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจ ความที่ได้รับสิ่งที่ไม่น่าปรารถนา ความพลัดพรากจากคนรักหรือของรัก และความผิดหวังเหล่านี้แหละคือความทุกข์ที่ทุกคนทุกชาติทุกภาษาในโลกนี้กำลังประสบพบอยู่ จงรู้จักธรรมะข้อที่ว่าอนัตตา ซึ่งแปลว่าความไม่ใช่ตัวเราหรือของเรา หรือความปราศจากแก่นสารที่ยั่งยืนถาวร ข้อที่ว่าสิ่งทั้งหลายไม่มีตัวตนแก่นสารที่ถาวรนั้นนั่นก็หมายความว่า สิ่งเหล่านี้ มันจะมีอยู่ในโลกนี้เพียงชั่วระยะเวลาหนึ่ง จะนานหรือไม่นานก็แล้วแต่เหตุการณ์ของมันเองเท่านั้น มันไม่มีสิ่งใดจะคงอยู่ในโลกนี้ตลอดไปดังนั้น ตัวตนที่เป็นของยั่งยืนถาวรของมันจึงไม่ใช่ สิ่งเหล่านั้น มันหมายรวมทั้งร่างกายและจิตใจของเราทุกคนด้วย เมื่อทุกสิ่งเป็นของไม่เที่ยงชวนแต่จะทำให้เราเป็นทุกข์กับมัน และไม่ใช่สิ่งที่เป็นแก่นสารถาวรเช่นนั้นแล้ว เราจะมัวไปหลงไหลอยากได้อยากเป็นอะไรกับมันให้มากเรื่องไป โดยเปล่าประโยชน์อีกเล่า ในการฝึกสมาธินั้นให้แบ่งเวลาออกเป็น2ช่วง คือช่วงแรกต้องกำหนดจิตให้สงบ ไม่ต้องคิดเรื่องอะไร ในส่วนที่2จึงอาศัยจิตที่สงบเป็นตัวพิจารณาสิ่งต่างๆอย่างรอบคอบ พอครบเวลาที่กำหนดแล้วเนี่ย เมื่อจะเลิกนั่งสมาธิก็ให้ตั้งความรู้สึกไว้ว่า ต่อจากนี้ไปเราจะมีสติพิจารณาสิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลา ซึ่งการพิจารณานั้นเราจะพิจารณาให้เห็นสภาพที่เป็นจริงของสิ่งเหล่านั้น ซึ่งล้วนแต่ตกอยู่ภายใต้กฎแห่งความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์และความไม่มีแก่นสารถาวรทั้งสิ้น โยม จงเตือนตนเองว่าทุกสิ่งกำลังเปลี่ยนแปลง ไม่เที่ยงแท้แน่นอน มันจะเกิดเรื่องดีที่ถูกใจเราเมื่อไหร่ก็ได้ มันจะเกิดเรื่องไม่ดีและขัดใจเราเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะสิ่งเหล่านั้นมันไม่เที่ยง ดังนั้น เราจึงต้องทำจิตให้พร้อมรับสถานการณ์เหล่านั้นอยู่เสมอ โดยไม่ต้องดีใจหรือเสียใจกับสิ่งเหล่านั้น จงพยายามทำจิตให้ปล่อยวางอยู่เสมอ นั่นก็หมายความว่าเราจะต้องพยายามรักษาจิตให้สะอาด อย่าคิดอะไรให้ตัวเองเป็นทุกข์ อย่าอยากได้อะไร จนเกินพอดี อย่าถือตัวอย่าถือทิฏฐิมานะ รักษาจิตให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ จงน้อมจิต ให้มองเห็นสภาวะที่สงบและสะอาดอยู่เสมอ วิธีนี้จะทำให้จิตของเราสงบเย็นผ่องใสและไม่เดือดร้อน ได้เป็นอย่างดีที่สุด โยมจงตั้งใจว่าแม้เราจะออกมาจากสมาธิแล้ว แต่เราก็จะรักษาจิตให้สะอาดผ่องแผ้วและไม่ถือมั่น ไม่แบกเอาสิ่งต่างๆมาไว้ ให้หนักใจเปล่าๆเลย ซึ่งวิธีนี้จะทำให้สมาธิเกิดอยู่ในจิตตลอดเวลา จะคิดเรื่องอะไรก็จงคิดด้วยปัญญา คิดเพื่อที่จะทำให้เกิดความถูกต้อง คิดเพื่อจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายให้พวกเขาได้รับความสุขสงบในชีวิต คิดเพื่อที่จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด คิดจะทำตัวเองและคนอื่นสัตว์อื่นให้มีความสุขและไม่ทุกข์เสมอ โยมจงจำไว้ว่าไม่มีสิ่งใดที่จะมาทำให้เราเป็นทุกข์ได้ นอกจากความคิดผิดของเราเอง ถ้าเราคิดผิดเราก็เป็นทุกข์ ถ้าเราคิดถูก เราก็จะไม่เป็นทุกข์นั่นเอง เอาละญาติโยมสาธุชนและผู้ฟังธรรมทั้งหลาย คงจะยุติการพูดธรรมะเอาไว้เพียงแค่นี้ สืบเนื่องจาก อาตมาภาพ จะต้องจำวัด เพราะว่าพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้า ตี 2:30 ตี 3ต้องไปรวมที่ลานธรรมแล้ว ฉะนั้นมาพบปะพูดธรรมะให้เราท่านทั้งหลายได้ฟัง หวังอย่างยิ่งนะ สาระธรรม สั้นๆวันนี้ที่นำมาพูดจะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยให้เราท่านทั้งหลายได้นำไปคิดนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันเนาะ เดี๋ยววันถัดไปจะพูดต่อกันแล้วกันสำหรับคืนนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะ